วิถีทางแห่งชีวิตของสัตว์โลกที่เลือกเดินกันอยู่ทุกวันนี้ มีอยู่ด้วยกัน7ทาง สุดแล้วแต่กรรมดีและกรรมชั่วที่ตนกระทำไว้แล้วนั้นจะนำไป ทางทั้ง7นั้นได้แก่ 1. ทางไปนรก ได้แก่โทสะ อำนาจของความโกรธ 2. ทางไปเป็นเปรตอสุรกาย ได้แก่โลภะคือความโลภห่วงหวงสมบัติ 3. ทางไปเดรัจฉาน ได้แก่โมหะคือความหลง 4. ทางไปมนุษย์ ได้แก่ศีลห้า 5. ทางไปสู่สวรรค์ ได้แก่มหากุศล8 6. ทางไปพรหมโลก ได้แก่สมถกรรมฐาน 7. ทางไปนิพพาน ได้แก่วิปัสสนากรรมฐาน สัตว์โลกทั้งหลาย สามารถพิจารณาวิถีชีวิตของตัวเองได้ว่า เวลานี้ เขากำลังเดินอยู่ในทางสายไหน ด้วยทางทั้ง7ดังกล่าว เรื่องที่อาตมาจะบรรยายต่อไปนี้ อาตมาจะบรรยายทางเดินสายที่6คือสมถกรรมฐาน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจเสียก่อนว่า ผู้ที่จะเจริญพระกรรมฐานหรือฝึกสมาธิได้นั้น จะต้องเป็นบุคคลเช่นไร เพื่อจะได้สำรวจตัวเองเสียก่อน ผู้ที่จะเจริญพระกรรมฐานหรือฝึกสมาธิได้นั้น จะต้องเป็นผู้ที่มีคุณธรรมประจำใจ เป็นคนมีจิตใจสูง ถ้าหากว่าเป็นคนที่ไม่มีคุณธรรมประจำใจ เป็นคนมีจิตใจต่ำแล้ว การฝึกให้เกิดสมาธินั้นจะทำได้ยาก คุณธรรมที่ผู้ฝึกสมาธิหรือเจริญพระกรรมฐานจะต้องมีก็คือ 1. เป็นคนที่มีความสำรวม ไม่คึกคะนองไปกับอารมณ์ต่างๆที่มากระทบ 2. ไม่ทำในสิ่งที่บรรพชนเขาไม่นิยมทำกัน แม้ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพียงเล็กน้อยก็ตาม 3. ต้องเป็นคนที่มีเมตตาธรรม 4. เป็นคนกล้าหาญ กล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกที่ควร ยอมรับความจริงและยอมรับความผิดที่ตนเองได้กระทำไป 5. เป็นคนซื่อตรงไม่คดโกง 6. เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ามารยา 7. เป็นคนที่ว่ากล่าวตักเตือนได้ง่ายไม่ดื้อรั้น ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยใจเป็นธรรม 8. เป็นคนอ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ 9. เป็นคนไม่หลงตัวเองว่าดีกว่าผู้อื่น ไม่ดูหมิ่นดูแคลนผู้อื่น 10. เป็นคนที่ไม่สร้างปัญหาให้กับผู้ใกล้ชิด มีความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ 11. เป็นคนรักความสงบ 12. เป็นคนที่ไม่ยุ่งกับกิจธุระที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน 13. เป็นคนที่เคารพกตัญญูต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์หรือผู้มีพระคุณ ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลัง 14. เป็นคนขยันที่จะขวนขวายแสวงหาความรู้ใส่ตนเองเสมอ 15. เป็นคนที่ไม่ติดไม่ยึดในสิ่งทั้งปวง ทั้ง 15 ข้อนี้ คือคุณธรรมที่ผู้ที่จะกำลังจะเจริญพระกรรมฐาน หรือฝึกสมาธิ จะยึดถือไว้เป็นหลักประจำใจ เพื่อจะได้เป็นพลังผลักดันให้การปฏิบัติได้ผลรวดเร็วยิ่งขึ้น สิ่งที่มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ต้องการมากที่สุด ก็คือความสุข พระพุทธศาสนาของเราได้สอนถึงวิธีการบรรลุความสุขไว้อย่างละเอียดและประกอบไปด้วยเหตุผล ความทุกข์ต่างๆที่มนุษย์ทุกคนได้รับอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะมนุษย์ได้ก่อขึ้นเอง การทำลายความทุกข์นั้น ไม่ใช่ทำลายที่ผลของมัน แต่จะต้องทำลายที่เหตุ เหมือนกับการดับความร้อน ต้องดับที่ไฟ ไม่ใช่ดับที่ความร้อน และไม่ใช่โดยการแก้ไขชนิดไปอ้อนวอนสิ่งลึกลับอะไรที่ไหนด้วย ในปัจจุบันนี้มนุษย์เริ่มมองเห็นความจริงกันแล้วว่า ความเจริญทางด้านวัตถุถ้ามากเกินไปกว่าความเจริญทางด้านจิตใจ ก็จะก่อให้เกิดความทุกข์ เพิ่มขึ้น ยิ่งยิ่งขึ้นไป ซึ่งเป็นอุปสรรคปิดกั้น การที่จะประสบความสุขที่แท้จริงได้ แต่พระพุทธศาสนาก็ไม่ได้ปฏิเสธว่า เหตุผลภายนอกเช่นผลทางวัตถุนั้นไม่มีค่า ความเจ็บป่วยหรือว่าความวิปริตของธาตุในร่างกายต่างๆ พระพุทธองค์ก็ไม่ได้ตรัสว่าเป็นกรรมเก่าส่งผลอยู่เสมอไป แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ผู้ที่สามารถเอาชนะใจตนเองได้ ก็สามารถเอาชนะความทุกข์ทางร่างกายบางอย่างได้เหมือนกัน คือท่านไม่ให้ยึดถือกับมันให้มากจนเกินไป เรื่องภายนอกอันเป็นสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรานั้น จะมีความสำคัญหรือว่ามีผลกับตัวเรานั้น ก็เพราะว่าเรามีใจอ่อนแอนั่นเอง นี่แสดงให้เห็นว่า จิตใจเป็นสิ่งสำคัญ เดี๋ยวนี้ประชาชนส่วนมากจึงหันมาสนใจศึกษาค้นคว้าทางด้านจิตใจ โดยการปฏิบัติพระกรรมฐาน ตามหลักทางพระพุทธศาสนากันอย่างมากมาย เพราะสามารถจะพบความสุขได้อย่างแท้จริง ในปัจจุบัน และก็ยังสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เมื่อเริ่มปฏิบัติอย่างจริงจังด้วย ใครก็ตามถึงแม้ว่าจะมีทรัพย์สมบัติอย่างมากมาย มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงสักแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหากว่ามีจิตใจอ่อนแอเป็นคนขี้โกรธ ขี้ตกใจ ก็ไม่มีทางที่จะหาความสุข ได้อย่างเต็มที่ เรื่องจิตใจนี้สำคัญมากทีเดียว ถ้าหากว่าจะเปรียบ ก็เปรียบเทียบเปรียบได้เหมือนว่าใจเหมือนควาย กายเหมือนเกวียน ถ้าหากว่าใจดีเข้มแข็ง ก็เหมือนควายที่แข็งแรง สามารถลากเกวียนคือร่างกายให้เคลื่อนไหวไปได้อย่างกระฉับกระเฉง ผิดกับควายที่ผอมโซ เปรียบเหมือนจิตใจที่อ่อนแอจะลากเกวียนไปไหนแต่ละครั้ง ก็แสนจะยากลำบากยากเย็น จะสังเกตได้ว่า คนบางคนร่างกายใหญ่โตล่ำสันแข็งแรงแต่จิตใจอ่อนแอขี้กลัว มักจะมีลักษณะเสื่องซึมทำอะไรก็ไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนิสิตนักศึกษา นักธุรกิจ ถ้าหากมีสุขภาพจิตดี ก็สามารถทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพ การเรียนก็จะมีผลดีตามไปด้วย การฝึกจิตตามหลักพระพุทธศาสนา เราเรียกกันว่าการทำสมาธิ หรือการทำกรรมฐานนี้ มีประโยชน์มาก ถ้าหากว่าเป็นนักเรียนก็จะทำให้เรียนได้ผลดีขึ้น เพราะมีความจำแม่นยำมากขึ้น ทำอะไรก็ไม่ค่อยผิดพลาด เพราะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ นอกจากนั้นก็ยังช่วยรักษาโรคภัยบางอย่างให้บรรเทาหรือว่าหายขาดไปได้เลย จะกลายเป็นคนมีอารมณ์เยือกเย็น พลอยให้มีผิวพรรณผ่องใสสามารถแก้ปัญหาชีวิตได้อย่างถูกต้อง ทีนี้เรามาทำความเข้าใจคำว่ากรรมฐานเสียก่อนว่ามันแปลว่าอะไร คำว่ากรรมฐาน แปลว่าที่ตั้งของการงาน ในที่นี้ก็คือที่ตั้งของการงานในด้านจิตใจ ทำไมเราจึงต้องไปหาที่ตั้งให้จิตใจ ก็เพราะว่าจิตใจของคนเรานั้น มันไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คือมันไม่สงบ เดี๋ยวก็คิดเรื่องนู้นเดี๋ยวก็คิดเรื่องนี้สับสนวุ่นวายไปหมด บางครั้งก็มีความติดความยินดี บางครั้งก็มีความโกรธ ความหลง คนที่ไม่มีจิตใจ ที่นิ่งอยู่กับที่ สับสนวุ่นวายอย่างนั้นก็จะมองไม่เห็นความจริงอะไร เป็นจิตใจที่ลำเอียง เมื่อจิตใจเอ็นเอียงไปทางไหน ก็เข้าข้างด้านนั้น เช่นเมื่อเห็นว่าอะไรดีเกิดความรู้สึกชอบ ก็ว่าสิ่งนั้นดีที่สุดแล้ว หรือถ้าชอบน้อยก็ว่าสิ่งนั้นดีน้อย เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีความติดความยินดีคือราคะ โลภะ หรือความโลภหรือว่าความหลงคือตัวโมหะ ยังฝังอยู่ในจิตใจแล้วก็ จะทำให้จิตใจไม่สงบไม่ตั้งมั่น ทำให้ไม่เกิดปัญญา เพราะสิ่งเหล่านี้จะปิดบังความจริงเอาไว้หมด ทางพระพุทธศาสนาแสดงกรรมฐานไว้ดังนี้ก็คือ อันแรก สมถกรรมฐาน หมายถึงที่ตั้งของการงานทางใจ คือทำใจให้เป็นสมถะ คือทำใจให้สงบนิ่งนั่นเอง และต่อมาก็คือวิปัสสนากรรมฐาน หมายถึงที่ตั้งของการงานทางใจให้เกิดเป็นวิปัสสนา คือความรู้แจ้งเห็นจริง วิปัสสนาก็คือชื่อของตัวปัญญานั่นเอง ก่อนที่เราจะเริ่มปฏิบัติกรรมฐานนั้นเราจะต้องมีความเชื่อมั่นในพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์อย่างแท้จริงเสียก่อน ต้องเชื่อว่า พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้จริง พระธรรมของท่านถ้าหากว่าปฏิบัติตามแล้ว ก็สามารถที่จะทำให้สิ้นทุกข์ได้จริง พระสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตามพระธรรมจนบรรลุผลได้จริง แต่บางคน ลังเลในพระสงฆ์อันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างยิ่ง เพราะว่าบุคคลเหล่านี้ขาดปัญญาพิจารณา สมมุติว่าถ้าใครเขาส่งทุเรียนทั้งเปลือกมาให้สักลูกหนึ่ง ก็คงจะไม่มีใครโง่กินเข้าไปทั้งเปลือกหรอกนะ เพราะมันจะตำปากเอาคงจะต้องแกะเปลือกออกกินเนื้อคือเลือกเอาส่วนที่เป็นประโยชน์มาใช้นั่นเอง ต้องมีความเชื่อมั่น โดยไม่คลอนแคลนเสียก่อน จึงจะเริ่มปฏิบัติได้ และก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติก็ควรจะสำรวจตัวเองสักครั้งหนึ่งเสียก่อนว่า ตัวเราเองเป็นคนอย่างไร มีศีลหรือเปล่า ศีลหมายถึงความปกติทางจิต คือมีจิตเป็นปกติเรียบร้อย คิดแต่สิ่งที่ดี พูดแต่สิ่งที่ดี ทำแต่สิ่งที่ดีเท่านั้น ถ้าทำอย่างที่กล่าวนี้มาได้ ก็สามารถที่จะปฏิบัติกรรมฐานได้บรรลุผล คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้มีเอาไว้เพียงท่องบ่นให้จำได้เพียงเพื่อที่จะเอาไปคุยโอ้อวดประคารมกัน ถ้าทำอย่างนั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ถ้าหากว่าไม่นำไปปฏิบัติ คำสอนของพระพุทธเจ้านั้นต้องพิสูจน์ด้วยการปฏิบัติ จึงจะเข้าใจและซาบซึ้ง จะเพียงเอาแต่คิดอย่างเดียวไม่ได้ต้องปฏิบัติด้วย คำว่ากรรมฐานได้บอกไปแล้วว่า หมายถึงที่ตั้งของการงานทางด้านจิตใจ และที่ตั้งสำหรับใจนั้นก็คือตัวของเราเองนี่แหละ ไม่ใช่เอาใจไปตั้งไว้ข้างนอก เพราะถ้าหากว่าเอาไปตั้งไว้ข้างนอก เช่นไปตั้งไว้กับรูป เสียง กลิ่น รสเป็นต้น รูปเสียงกลิ่นรสเหล่านั้นก็จะนำเอากิเลสเข้ามาสู่ใจ ทำให้ใจมีที่ตั้งที่ไม่แน่นอน ไม่เป็นกรรมฐาน ที่ว่าให้เอาจิตใจตั้งไว้กับตัวเรานั้น อันนี้ก็เป็นการเรียกแบบรวมๆ ถ้าแยกออกมาก็คือตั้งเอาไว้ที่กาย ที่เวทนา ที่จิต และที่ธรรม ซึ่งทั้งหมดนี้มีอยู่แล้วภายในตัวเราทุกๆคน ทีนี้เราลองมองดูตัวของเราเองสิ แล้วก็ตั้งใจพิจารณาดูให้ดี ตั้งแต่ข้างนอกเข้า